ส่วนดอกไม้ที่ต่างๆก็ไม่เรียบร้อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นอะไรที่ใหม่ๆมาก
ใหม่จริงค่ะสำหรับพี่ปักด้วย
ใหม่ไหม
แบบใหม่แบบสับนะคะ
ค่ะ
แบบแบบพนมมือเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อันนี้เราเสียงดังกันได้แล้วใช่ไหมคะประมาณหนึ่ง
เสียงดังได้ประมาณหนึ่งเอ
ค่ะ
เจ้าของวันเกิดค่ะ เป็นยังไงบ้าง จบพิธีตอนเช้า
ก็
ฟิล์มของเรา
รอมาทานฟู้ดทรัคของ
<laughs> เรามาทานอยู่เลย ถ้าได้ยินเสียงโครกครากโครกครากนี่ก็คือ
ของฟิล์มเอง
มาจากว้าย <laughs> ไม่เป็นไร มา ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะตื่นแล้วใช่ไหมทุกคน
ต่อไปไม่ได้ เรือมีไม่ไหวเป็นนักร้องตีสาม
ตื่นกันหรือยังฮัลโหลสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอเคโอเคโอเคสวัสดี
ต้องเดินทุกซอยด้วยนะ ถ้าเดินแล้วอะ
ได้เลยสบายมากนอนตีสามโอ้โหเยอะเชียว
ตีสามเหรอ มีคนมาตีสามด้วยเหรอ
นอนตีสามตื่นตีสี่
ตีสามเลยทีเดียว
แล้วเมื่อกี้นี้มีไปหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลมีทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะชอบจังน่ารักอะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณที่มาวันนี้ Thank you Thank you
ใครชมใคร อันนี้เป็นแฟนคลับชมศิลปินหรือศิลปินชมแฟนคลับ
น่ารักอะอุ๊ยขอโทษค่ะยังมาเร็วไปเหรอโอเคค่ะมีนอนตีสามตื่นตีสี่มีคนไม่ได้นอนไหมคะเนี่ย
แล้วหนูเคยเล่นเกม
ค่ะ
This or That ไหมลูก
This or that
เออ
วางแผนไว้มาประมาณครึ่งครึ่งปีได้ค่ะกับทุกๆโปรเจกต์
ค่ะ ว้าว
ดีใจมากๆนะคะที่ชอบขอบคุณมาก
ทุกคนก็ support กันอย่างเต็มที่เลยนะ ซึ่งวันนี้เรียกได้ว่าครึ่ง
ๆยังไม่ได้เดิน
อยากพูดคุยกันให้ทั่วถึง เดี๋ยวเราให้น้องได้เดินไปหาแฟนๆด้านหลังนะคะ
ไม่เป็นอยากมีใครมาครั้งแรกบ้างไหมคะ
Who is first time here?
ครั้งแรกโกหกโกหกในวัดก็ยังเอา
<laughs> เออ เออ ใช่ อยู่ในวัดโกหกไม่ได้นะ
จุจุจุ
เออ In the temple you cannot lie นะคะ
มาได้ ละ ใช่ละ แต่อู้อู้หนาเพื่อปังกิน
นี่
อวยอวยพรวันเกิดเนาะ
ขอให้อายุซาวห้าปีของน้องฟิล์มมีความสุข แล้วก็บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็
ค่ะ
ขอให้เป็นที่ฮักของทุกคนนะเจ้า คนฮักตัวนักบ่ต้องเศร้านะ
อืม
ขอบคุณนะ เจ้าขอบขอบคุณจัดนักเจ้า
โอ้ขอบคุณจากนักเจ้า
น้องฮักปี้ น้องน้องฮักปี้หลายมันก่อน น้องฮักปี้ น้องฮักปี้ นะ
โอเครู้เรื่อง
มันเจ้าเกิน โอเคอ้าวสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วตรงนี้เรามีใครมาครั้งแรกไหมคะ
ด้านหลัง
แอะแอะแอบเห็นจะยก
Who is first time here?
ฟิล์มจำได้นะบอกก่อน พยายามแบบ จริงๆนะแบบฟิล์มพยายามมองหาเวลา
เออแล้วทำไมเจอมา She remember all face of all the fans.
ฟิล์มไปทำงานฟิล์มก็จะมองหา ว่า เอ๊ะมาไหมนะมาไหมนะ ไหนคนแรกดูสิมาครั้งแรก โอ้มาใจละมามิคนนี้มาใจละ มาใจละมามิ
โอ้วัดใจละ วัดใจละขี้จูเบ
มาใจละพี่จูละมาใจละ
เออวัดใจละขี้จูนะ
สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ เห็นฟิล์มหรือยัง มีใครยังไม่เห็นฟิล์มอีกไหมพูดออกมา
เออมีใครยังไม่เห็นพี่อีกไหม
ตรงนั้นเหรอ ยังไม่เห็นฟิล์มจริงๆงั้นเหรอ
เออ ไม่เห็นตั้งแต่พูดถึง
ยังไม่เห็นเหรอเห็นหรือยัง
เหรอ
ไหนกล้องตัวนี้เหรอ กล้องตัวนี้ใช่ไหม ดีใจอะน่ารักจังเลย ขอบคุณ น่ารัก
น้องฟิล์ม we are from Hong Kong. Happy birthday มีความสุขมากๆ
เก่งจังเลย พี่ฮะ สวัสดีค่ะ
อยากให้ทุกคนได้เห็นน้องแบบใกล้ชิดเลยเนาะเสิร์ฟทุกคน
หมามูไฮ
เสิร์ฟแบบใหม่เสิร์ฟแบบสับ
จะ เอาขอโทษ ขอโทษ จ๋า อุ้ยมาวัดจริงๆค่ะนี่
เออ
หลักฐานอยู่ที่ background เลยฮะ อะไรใหม่ๆมาก โอเค see you ค่ะ ได้ค่ะ บินไปคนเดียวเหรอคะ อ๋อโอเค เกาะกลุ่มกันไว้นะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ถ้าไหน
คืออะไรเกาะกลุ่มกันไว้กลัวหายเหรอ
ไม่ฟิล์มแบบฟิล์มมา Where is my
<laughs> กลัวอยู่ข้างหลัง
ขอบคุณฮะ
ไว้ใจโรงเรียนเหรอ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดี
พิมก็จะจำหน้ากลวยได้แล้ว
ยา
ไว้ กระถิ่นหล่นลง มาต่ออีกสัก หลาย
Oh my god เป็นแฟนคลับ
ใช่ครับ อูครับ
It's you. Oh my god.
เออ
ไม่ไม่老婆 Oh my god 老婆
รู้ไหมเหล่าโผแปลว่าอะไร ก่อน <laughs> ที่พูดอ่ะ
เราผัวแปลว่าตรงข้ามกับเหล่ากง
เออ ดังนั้นเราเป็นเป่าเป่า
แล้ว Baby ฟิล์มฟิล์มดีไหม I love baby
I love baby film
Love you mommy. Thank you. Love you. Thank you.
กลับมาแบบ baby film หนึ่งสองสามขอแบบ alert หนึ่งสองสาม baby film ค่ะ เหมือนนี้เหมือนหนูได้ออกกำลังกายนะ
อะไรนะ เปล่าไอ้นี่มัมมี่เราเรากงเราผัว
มาครบ มาครบแล้วตอนนี้ เป่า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 แล้วมือเขาดีนะ เขาจะจับคนที่อยู่ข้างหลังเท่านั้น
Thank you พี่คามิลีคามิล Yeah, thank you. I love you. Yeah.
คามิวบอกว่าอยากให้น้องฟิล์ม
I love you so much.
อ่า
เป็นศิลปินไปนานๆ จะได้ติดตามไปตลอดตลอดเลย
โอเค โอเค thank you. Hello. Why you ไม่ซิดน่ะอ๋ออ๋อ I'm so sorry ครับ Oh, I'm so sorry ฮะโอ้ยน่ารักจังเลย Thank you ฮะ Yeah, I love you. I love you. Hello. มันเดินเร็วเกินไปหรือเปล่าเช้าฮะตื่นทุกคนตื่นหรือยังตอนนี้พิมพ์ตื่นปะตื่นหรือยังทุกคนตื่นหรือยังยังไม่ตื่นเหรอพูดออกมาเถอะจ้าคุยกับพี่คุยกับฟิล์มบ้างสิ
ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องฟิล์มเอ่อขอให้น้องฟิล์มมีคนรักเยอะๆนะคะ
ทำไม
ถึงการเป็นคนดีที่สุดใน
เออ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะแกล้งเล่นเฉยๆนะอยากเล่นด้วยจ้าเลยนะคะลองนั่งดูสิจะได้รู้ว่าซิ่งไหม
เออ เอาล่ะ นอกเหนือจากที่เราได้พรน้องหน่อยนะคะ เริ่มจากคุณแม่ได้เลย
ก็ปีนี้ปีที่ยี่สิบห้า
Action speak louder than words นะคะ
ที่
บางทีเขาก็รักกันเนาะ
ทุกคนนะคะที่มาในวันเกิดน้อง ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ
Thank you everyone for coming today ค่ะ จากข้างหลัง เอ้ย ก็ไม่แน่
ฮัลโหลว่าอย่างก็ว่าได้
อิ่มอกอิ่มใจขนาดเลยเจ้า เออ
เอาอิ่มใจขนาดเลยเจ้า
ดูเซอร์ไพรส์อาจจะโผล่มาจากข้างหลัง ก็ได้
อันนี้จริงเหรอ
พี่ก็คือป๊า ป๊า Happy Birthday มามี
You show your whisper nipple.
เออ
Hi. Thank you. See you. อะไรอย่างจ๊ะบ่ได้อู้ Hello. Thank you ขอบคุณนะคะ Thank you. Hello. สรุปมาจากข้างหลังจริงๆป่ะคะเซอร์ไพรส์จริงเหรอ ตรงนี้คืออะไรเหรอคะหมายถึงว่าข้างหลังข้างข้างหลังมีอะไรเหรอตรงเนี้ยหิวหรือยังคะหิวไหมคะแย่แล้วสินะขอบคุณนะคะจ๋าอะไรนะคะเราได้สิ ฮัลโหลฮัลโหล mommy. Yeah, thank you, mommy. โอเค โอเค
Uh, I love you, Phil. And yeah, I'm your Chinese mommy. Yeah, and I will always love you and support you. So, um, I happy birthday, and I hope you um, keep health, healthy and happy every day. I love you so much. I love you. Yeah. Because you are the angel
โอ
in our heart.
้
Yeah.
She serve serve you too.
Thank you. I love you too. I love, I love you so much. Yeah. Yeah. Because uh, I think in every Chinese fan in our heart, mm, you are so cute and you are very nice. Yeah. So today, I think everyone hope you hope you happy. Yes. And you will always in our heart. We love you so much.
ขอบคุณค่ะเสื้อ You.
Thank you, Love you. Thank you. Thank you.
Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณน้องน้ำตาลด้วยให้น้ำตาลได้อวยพรน้องฟิล์มหน่อยนะคะ
ว่าจะมาจากข้างหลังซะอีก
เรามาด้านหน้ากันไหมเรามาด้านหน้ากัน เชิญทั้งสองคนเลย
น้องฟิล์มไปแล้วนะ
อะไรนะคะ
พี่ไปแล้วเหรอ
เออ
อ่ะก็เดี๋ยวก็เอาไปกินด้วยกันเนาะ
ของวันเกิดลูก
ในวัดในวัด
แล้วก็องค์หน้าองค์พระลูก You one for camera today. She's so lucky to have all fans here together. อืม
ขอบคุณที่รักพี่ฟิล์มเป็นฟิล์มเสมอเลยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณนะ
การเชียร์
รักเท่าโลกเหมือนกันเลยฮะ
เออรักเท่าโลกไปเลย
รักเท่าโลกชุบแป้งทอดฮะ
โอ้โห
เท่ารักเท่ากระทะทอดโลกชุบแป้งทอดฮะ
เออ
นะฮะขอบคุณนะแล้วมีใครต้องไปทำงานอีกหรือเปล่าเนี่ยพูดออกมา
วันนี้คือลางานมาเลย
พูดออกมาไม่ทำแล้วใช่ไหมลาออกแล้วเหรอมันจะดีนะ
ไม่ใช่ลางานเขาลาออกเลย
ลาเฉยๆเนาะลาลาเฉยๆพอค่ะพอนะไม่เอานะทุกคนลาออกก็ได้เหรอทำไมล่ะ
ไม่ไล่สิ
ขอบคุณนะคะ
โอเค
Thank you 谢谢爱你新年快乐
ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงใจเย็นๆก่อนสวัสดีปีใหม่ไปแล้วลูกไปไป We don't say Happy New Year นะคะลูก
生日哦
เออฉันยืดค่ะ
sorry 生日
ใช่ฉัน
生日快乐
ปีแต่ฉันยืดค่ะ
生ขอขอโทษ生日快乐ทุกคนขอบคุณนะคะ
เออ
Thank you.
Oh, I'm come from Taiwan, and I see you many times. And uh, after I work, I fly to here and no sleep. But when I, I because I need to work, so after work I just fly to here and then back to work.
โอ
Yes.
้
So, but uh, I think everyone will do this for you 'cause you deserve it. And uh, I think everyone here and love you so, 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 so much. Yeah, 我爱你，爱你，宝宝爱你，呃，妈咪也爱你。Everyone love you. Uh, I think you, you are everyone's angel and everyone's uh, the light, the star. And the past twenty-four years, you do the best. And I think you will do the best and until the forever. And everyone will beside you and support you, uh, give you wish. Yes. And I think everyone will stay, will maybe love you a little, little, but until the forever. Yes. Uh, สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องฟิล์ม เอ่อมีความสุขเอ่อสุขสันต์วันเกิดนะคะมีความสุขมากๆทุกๆวันลานะลานะลาลานะค่ะ Yeah. Uh, you too. เก่งมาก เก่งมาก Uh, <laughs> good job. And can you be my girlfriend? <laughs>
อุ้ยอุ้ยขอกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ล้อเล่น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 
ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
โอเคถึงเวลาฟิล์มได้เรียกไปข้างหลังแล้วลูก ได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ปิดเทอมอยู่ใช่ไหม โอเค
โอเค
อย่าลืมตั้งใจเรียนนะ ขอบคุณนะคะ เราโกงวัดป้าป้าเราโกงมาอีกแล้ว
อากง